สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเพื่อนเกษตร ท่านใดที่ปลูกผักกุยช่ายปลูกแล้วไม่โตกุยช่ายแคระแกร็นนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับ การดูแลกุยช่ายทำอย่างไรให้ผักกุยช่ายต้นใหญ่กอใหญ่ทำได้ไม่ยากนะครับ
ท่านผู้ชมเพื่อนเกษตรท่านใดนะครับ ที่จะปลูกพืชผักหารายได้แต่มีพื้นที่น้อยก็สามารถทำได้นะครับ โดยการปลูกในภาชนะต่างๆ ที่เห็นเป็นการปลูกผักกุยช่ายหรือผักแป้นในวงยางนะครับ มีข้อดีหลายอย่างนะครับ การปลูกผักกุยช่ายหรือผักแป้นในวงยางก็คือ สามารถควบคุมคุณภาพดินให้สมบูรณ์ใช้ปลูกผักได้นานกว่าการปลูกลงดินนะครับ การควบคุมปุ๋ยได้ดีกว่าการปลูกลงดิน ประหยัดน้ำได้ดีกว่าด้วยนะครับกำจัดวัชพืชก็ง่ายนะครับ ดูแลง่าย การเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ทำได้ง่ายไม่ปวดหลังนะครับ ผู้ที่มีอายุ 60-70 ก็ยังทำได้นะครับ เวลาใส่ปุ๋ยก็ทำได้ง่ายไม่เปลืองปุ๋ยด้วยนะครับ วันนี้จะแนะนำการบำรุงการดูแลกุยช่ายในวงยางนะครับ กุยช่ายชุดนี้ปลูกมาได้ 2 ปีแล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนดิน เพราะว่าทำดินไว้ค่อนข้างดีนะครับ วิธีทำดินผสมดินปลูกกุยช่ายได้ลงไปในคลิปที่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมลองไปเปิดย้อนหลังดูได้นะครับ เป็นการเตรียมดินเพื่อที่จะปลูกกุยช่ายโดยเฉพาะ ถ้าดินดีก็จะเก็บผลผลิตได้นานหลายปีนะครับ วิธีการดูแลการกระตุ้นให้ต้นกุยช่ายสมบูรณ์กอใหญ่ใบใหญ่ผลผลิตดีน้ำหนักดี เริ่มจากนะครับเมื่อปลูกกุยช่ายผ่านไปได้ปีกว่าๆถึง 2 ปี ก็จะทำการสับรากนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้กุยช่ายแตกกอแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ ก่อนที่จะสับรากต้องทำการถอนหญ้าออกก่อนนะครับหญ้าวัชพืชต่างๆ ก็จะทำให้ต้นกุยช่ายแคระแกร็นนะครับ หลังจากที่ปลูกกุยช่ายเข้าปีที่ 2 ดินก็จะเริ่มยุบนะครับ เริ่มแน่นทำให้เห็นเง่าของกุยช่ายโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้กุยช่ายไม่โตอย่างแน่นอนต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับ หลังจากที่ ถอนหญ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะทำการสับราก ของกุยช่ายนะครับ วิธีการสับรากกุยช่ายเป็นเคล็ดลับสำคัญนะครับ ที่จะกระตุ้นให้ กุยช่ายโตไวขึ้นนะครับ หลังจากที่ปลูกกุยช่ายผ่านไป ปีกว่าๆถึง 2 ปี ดินจะเริ่มแน่นนะครับ รากของกุยช่ายที่อยู่ด้านล่างที่มีจำนวนมากก็จะพันกันนะครับ ทำให้กุยช่ายโตช้า จึงต้องทำการขุดสับรากให้เกิดรากใหม่นะครับ รากใหม่จะหากินได้ดีกว่ารากเก่านะครับ หลายท่านที่ปลูกกุยช่ายมือใหม่นะครับ อาจจะยังไม่รู้ไม่กล้าที่จะพรวนดิน สับรากของกุยช่ายกลัวว่าทำไปแล้ว รากของกุยช่ายจะมีปัญหาทำให้กุยช่ายไม่โตนะครับ แต่ความจริงแล้ววิธีนี้เป็นการกระตุ้นให้กุยช่ายโตไวนะครับ หลังจากที่แต่งรากกุยช่ายเสร็จก็มาเตรียมดินนะครับ เพื่อที่จะเติมลงไปเพื่อยืดอายุการปลูก กุยช่ายให้ได้อีกปี 2 ปี ส่วนผสมก็จะมีดินร่วนจากแปลงผักเก่านะครับ ใบก้ามปู มีทรายผสมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีขี้ไก่แกลบ ใส่อย่างละเท่าๆกันก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะครับ ดินสูตรนี้ปลูกผักคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักชีได้งามมาก นะครับ ท่านผู้ชมเพื่อนเกษตรลองทำดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ